สวัสดีปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับท่านที่สนใจเนื่องด้วยเทศกาลปีใหม่ บูชามหายันพระพุทธเจ้าเสด็จมาโปรดณบ้านเราอันเป็นสิริมงคลรุ่นหนึ่ง เช่าบูชาเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับคนที่คุณรัก คนในครอบครัวผู้ใหญ่ที่เคารพศรัทธานับถือ เพื่อความเป็นสิริมงคล ปีใหม่ฟ้าใหม่มหายันนี้นำมาโดยพระศรีวลีเถระ พระอรหันต์ผู้เป็นเอตทัคคะ ผู้เป็นเลิศกว่าภิกษุทั้งหลาย ทางด้านโชคลาภเป็นอย่างมาก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็คือช่วงเวลาหลังเที่ยงคืนเป็นต้นไป นะครับ ก็คือคืนของวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นปีขององค์พระศรีวลีนะครับ เริ่มเข้าสู่จะมีโชคลาภ มีสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นนะครับ ไปเป็นเวลา เจ็ด ปี เจ็ด เดือน เจ็ด วัน ควรบูชาพระศรีวลีเถระพระอรหันต์ ผู้ใดบูชาพระศรีวลีกราบสักการะพระศรีวลีด้วยใจที่ศรัทธาในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ จะมาเกิดโชคลาภโภคทรัพย์ การงานการค้าขายประสบผลความสำเร็จเจริญรุ่งเรือง สามารถฟื้นตัวได้มั่นคงใน เจ็ด ปีด้วยพระพุทธคุณ ด้วยบุญบารมีของพระศรีวลีพระอรหันต์อันเป็นมงคล ราคาบูชา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ผ่านพิธีการปลุกเสกอันเป็นมงคล จัดส่งฟรีทั่วไทยพร้อมกรอบ บูชาได้ทั้งลัคนา สิบสอง ราศี ดวงชะตาของท่านที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นปีแห่งความสำเร็จในทุกๆด้าน และมีและจะต้องมีความอดทน มีความรอบคอบ การงานการเงินความรัก ด้วยบุญกุศลจงเร่งสร้างบุญเพื่อหนุนนำดวงชะตาให้ดีขึ้น ผ่อนหนักให้เป็นเบา ต้องรู้จักปรับตัว นะ มีไหวพริบปฏิภาณ และต้องรู้จักการปล่อยวาง สิ่งที่สำ- สิ่งที่สำคัญเลยก็คือการอ่อนน้อมถ่อมตนกับผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่อาจจะไม่ค่อยชอบหน้านัก ไม่ค่อยส่งเสริม หรือบางทีก็อาจจะถูกใส่ร้ายใส่ความอีกด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นควรใจเย็นๆเข้าไว้ดีที่สุด นะครับ ทำในสิ่งที่ถูกต้อง ทำในสิ่งที่ดีเข้าไว้นะครับ และคุณจะต้องแสดงความรู้ความสามารถของคุณออกมาให้เห็นเป็นผลประจักษ์ ให้เห็นคุณงามความดีของคุณ ความรู้ความสามารถ นะครับ คุณแสดงออกมาเลยตามความรู้ความสามารถของคุณ จะเป็นที่ยอมรับในสังคมนะครับ ของชาวลัคนาราศีสิงห์นะ ชาวราศีสิงห์เนี่ยนะครับ ดาวพระพฤหัสบดีเนี่ย ย้ายมาตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน หกสาม โคจรมาเป็นอาลีแก่ชะตา นะครับ มักจะมีความคิดเห็นเป็นของตัวเองนะ มีความคิดที่สวนทางกับคนอื่นนะครับ หรืออาจจะมักจะดื้อในหนึ่งปีก็ได้นะครับ คนในวัยทำงานเนี่ยนะ ผู้ใหญ่นะครับ อย่างที่บอกเนี่ยอาจจะใส่ร้ายใส่ความนะครับ หรือมักจะถูกเพ่งเล็งเป็นพิเศษก็ได้ ผู้ใหญ่นะครับที่จะช่วยเหลือก็มักจะห่างเหิน นะครับ เจ้าชะตาเนี่ยควรจะต้องแสดงฝีมือออกมาให้เห็นด้วยตัวคุณเองถึงจะดีนะครับ ส่วนดวงชะตาที่อยู่ในวัยการศึกษาเล่าเรียนนะครับ คุณจะต้องขยันตั้งใจให้มากยิ่งขึ้น ส่วนในด้านของความรักนะครับ ก็ไม่ค่อยที่จะดีนัก นะ อาจจะต้องตัดทิ้งไปนะครับ คือบางคนเนี่ยนะก็อาจจะเป็นคนที่เจ้าชู้ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยควรมีสติเข้าไว้จึงจะดีนะครับ เจ้าชะตาเนี่ยมักจะพบกับปัญหาอุปสรรคใหม่ๆนะครับ แต่ก็เป็นเพียงแค่ในระดับหนึ่งเท่านั้นนะ หรือปัญหาหรืออุปสรรคที่เกิดขึ้นมาจากต่างถิ่นต่างแดนนะครับ บุตรจะสร้างความยุ่งยากให้นะครับ มักจะมีทุกข์นะ หาความสุขสบายใจนั้นเนี่ยได้ยากนะครับ ในการทำงานเนี่ยก็มักอาจจะเบื่อเบื่อ นะ แต่ในการหารายได้ของคุณเนี่ยนะครับ จะเป็นคนที่เก่งฉลาดนะในการหารายได้ต่างๆเนี่ยนะ อาจจะใช้เล่ห์เหลี่ยมเพทุบายนะครับ หรือเล่ห์เหลี่ยมที่ลึกซึ้งถึงจะประสบผลความสำเร็จในดวงชะตาของคุณนะครับ ดาวเสาร์เนี่ยนะครับ โคจรย้ายราศีเนี่ยในวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็เข้าสู่ราศีมังกรนะครับ ในภพอริ เสาร์เป็นอรินะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะดาวเสาร์มันเกี่ยวข้องกับสิ่งเก่าๆ รวมถึงในเรื่องของเวรกรรมเก่าๆด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของเวรกรรมแล้วก็อุปสรรคนะครับ และรวมถึงในเรื่องของอริและศัตรูด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นพยายามอย่าสร้างปัญหาหรืออะไรที่เกิดขึ้นในช่วงระยะเวลานี้ นะครับนะควรคิดให้รอบคอบเป็นการดี ในดวงชะตาของคุณ ระวังในเรื่องความขัดแย้งในตัวเอง นะครับ อาจจะคิดมากอยู่ในหัวสมองคิดนู่นคิดนี่สารพัดจะคิด เพราะฉะนั้นนะให้ทำใจสบายๆนะครับสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมนะก็จะเป็นมงคลในดวงชะตา อย่าไปยึดติดอะไรมากมายนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันไม่เที่ยงแท้นะครับ ในดวงชะตา ในด้านของการงานเนี่ยนะครับ ดาวการงานถือว่าเดินหน้าเสิร์ชเกือบตลอดทั้งปี หรือตีสักปีหนึ่งเลยก็ได้ นะครับ ในด้านการงานของคุณถือว่าดี ส่วนในเรื่องของการเงินนะครับ การเงินของคุณเนี่ยก็ถือว่าดีด้วยเช่นกันนะ แต่ให้ระมัดระวังนะครับ อาจจะมีรายจ่ายมาก นะครับ ในช่วงสามเดือนนี้เป็นพิเศษ ก็คือเดือนมีนาคม กรกฎาคม ธันวาคม หกสี่ นะครับ สามเดือนนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะ ส่วนในเรื่องของความรักนั้นนะ ไม่ค่อยโดดเด่นนัก นะครับ ในดวงชะตาเนี่ยไม่ค่อยไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่นะครับ ในด้านของความรักนะ เออ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ในดวงชะตาเนี่ย อันนี้เดี๋ยวจะมาอิงจากดวงเมืองด้วยนะครับ ในดวงชะตาจะค่อยมาพูดถึงในแต่ละเดือนนะ คือดวงชะตาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยตลอดทั้งปี นะครับ ปีฉลูเนี่ยในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ เหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆเนี่ยเอาหัวใจหลักก่อนเลยก็คือในด้านของเศรษฐกิจ นะครับ ท่านบอกว่าการพาณิชย์การส่งออกทั้งในและต่างประเทศนะครับ การพาณิชย์จะดีจะดีนะ ในเรื่องเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์เนี่ยก็จะเริ่มขยับ นะครับ เริ่มดีขึ้นหลังสงกรานต์แบบโดยรวมนะ แต่ในเรื่องของสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับ ราคายังสูงอยู่ นะ ค่าครองชีพก็ยังสูงอยู่นะครับ ก็ให้วางแผนในการใช้จ่ายให้ดีนะครับ ส่วนดาวที่ดีที่สุดก็คือดาวพระศุกร์ ดาวศุกร์เนี่ยจะดีมากนะครับ ไปตลอดหนึ่งปี เพราะฉะนั้นในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับดนตรี ศิลปะ วงการบันเทิง เครื่องดนตรีเก่าๆโบราณ นะครับ หรือเครื่องสำอาง เสื้อผ้าหน้าผม ของสวยของงาม ได้หมดเลยนะครับ อุปโภคบริโภคนะ ที่ดีๆ จะนำลาภมาให้ นะครับ ในการพัฒนาความคิดในเรื่องของทฤษฎีต่างๆนะ จะมีเกณฑ์การพัฒนาในด้านการศึกษาเพิ่มมากขึ้น นะครับ จะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงนู่นนี่นั่นให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะ ในเรื่องของศัพทวิชาความรู้ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องทาง ทฤษฎีหรือปฏิบัติ นะครับ ก็มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้น ส่วนในเรื่องของดาวจันทร์ก็ต้องก็มีผลต่อชะตาเมืองด้วยเช่นกัน นะครับ จะทำให้ดวงชะตาเนี่ยนะอารมณ์อ่อนไหวได้ง่ายขึ้นขึ้นลงลง นะครับ แต่มักจะเหน็ดเหนื่อยกับผู้หญิงนะ ประมาณนี้นะครับ ในดวงชะตาก็ถือว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย จะดีกว่าปี หกสาม มาก นะครับ ปีหกสามเนี่ยดาวหลายดวงเนี่ยเดินโคจรวิปริตมาก นะครับ แต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยที่อาจารย์ดูมาตลอดทั้งปีแล้วดาวทุกดวงเลยนะครับ ก็ถือว่าดีครับ เขาเรียกว่าเดินเป็นจังหวะจ่าโคน นะครับ ในดวงชะตา เสิร์ชตลอดทั้งปีประมาณนี้ในดวงชะตา นะ แล้วก็ จะมีอีกส่วนหนึ่งนะครับ เป็นคำพยากรณ์นะ ซึ่ง เป็นคำพยากรณ์ในอนาคตนะครับนะและเป็นความลับสวรรค์เนี่ยอาจารย์ก็จะไม่พูดนะ เดี๋ยวอาจารย์จะให้คุณอ่านเองในช่วงท้ายคลิป นะครับ เพราะว่าช่วงปีใหม่เนี่ยก็จะต้องพูดแต่ในสิ่งที่ดีๆก่อน นะครับ ไอ้สิ่งที่ไม่ดีเนี่ยให้คุณไปอ่านเองแล้วกัน นะ เออ แล้วก็ระมัดระวังในการใช้ชีวิตในสิ่งต่างๆนะครับ แล้วก็ขอเชิญชวนนะ คนไทยทุกคนนะครับ ร่วมกันสวดมนต์ข้ามปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เออ เพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคล เนื่องด้วยเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ โอเค ชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนมกราคม นะครับ ดาวประจำตัวของคุณเนี่ยนะเป็นอริแก่ชะตา เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ต้องมีสติ นะ ระวังอุบัติเหตุนะครับ ควรสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรม นะ ก็จะเป็นมงคลดีในดวงชะตานะครับ แต่คุณก็จะมีรายได้เข้ามาด้วยนะ เดือนกุมภาพันธ์จะมีโอกาส ในด้านความรักนะครับ คุณอาจจะเกรงใจคู่ครองก็ได้นะ เกรงอกเกรงใจประมาณนี้นะ เดือนมีนาคมนะครับ มีเกณฑ์การเดินทางโยกย้าย ระวังลมพัดลมเพ นะครับ ควรสวดมนต์ไหว้พระถึงจะดีนะ เมษายนนะครับ เจ้าชะตาเนี่ยจะมีความสุข มีชื่อเสียง มีความสำเร็จที่ดีนะครับ เดือนพฤษภาคมในด้านการงานเนี่ยนะ ถือว่าดีมากนะครับ ดีมากๆในเรื่องของการงานนะ วันๆคุณก็จะทำแต่การงานนะครับ เดือนมิถุนายนเนี่ยนะ คิดสิ่งใดก็สมหวัง สมหวังนะครับ กรกฎาคมเนี่ยระวังในเรื่องของรายจ่ายแล้วก็ในเรื่องของสุขภาพนะครับ สิงหาคมเนี่ยดวงคุณจะมีความมั่นคงนะ มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งที่ดีในดวงชะตาของคุณ พอมาเดือนกันยายนจะมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการหาเงินหาทองเพิ่มมากขึ้น นะครับ เดือนตุลาคมเนี่ยมีเกณฑ์การติดต่อสื่อสารเพื่อนเยอะสังคมจัดให้ระวังในเรื่องของสุขภาพนะครับ มาถึงเดือนธันวาคมเนี่ย ธันวาเนี่ยจะมีสิ่งที่ดีๆใหม่ๆเกิดขึ้น นะครับ ให้กับตัวเอง หรือมีเกณฑ์การปรุงเสริมเติมแต่งร่างกายให้ดูดีหรือทันสมัยก็ได้ นะครับ ดูสวยกว่าเดิมประมาณนี้นะของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ อันนี้ก็คือดวงชะตา ปี สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ นะครับ โอเคนะ เนื่องด้วยเทศกาลปีใหม่นะครับ ก็ขอให้แฟนคลับของหมอฤทธิ์ผ่าดาวทุกคน นะ โชคดีมีชัยประสบผลความสำเร็จ นะครับ เหตุการณ์ต่างๆมันก็คือความวุ่นวาย ความวุ่นวายนั้นก็มันก็เกี่ยวข้องกับเวรและกรรมเป็นธรรมดา นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามทำบุญนะ ทำในสิ่งที่ดีๆเข้าไว้ นะครับ จิตถ้าคิดดีก็ดี จิตคิดไม่ดีมันก็เป็นทุกข์ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็พยายามเดินไปสู่แสงสว่างดีที่สุด นะครับ ยึดหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ จากเหตุการณ์บ้านเมืองต่างๆ บางคนก็พูดนู่นพูดนี่พูดนั่นนะ ด้วยอารมณ์ นะครับ เข้าใจว่าเป็นอารมณ์นะ บางคนก็แบ่งแยก อะไรก็ไม่รู้ นะครับ เออ เพราะฉะนั้นเนี่ย คือผู้คือผู้ใหญ่เคยสอนเนี่ยนะ ถ้าใครจำได้นะ ผู้ใหญ่เคยสอนว่า เด็กมันทะเลาะกัน เดี๋ยวมันก็ดีกัน แต่ถ้าผู้ใหญ่ แต่ถ้าผู้ใหญ่ทะเลาะกันเนี่ยมัน เรื่องใหญ่อะนะ เออ นะ เพราะฉะนั้นก็อย่าไปคิดมากเลยนะครับ ผู้ใหญ่ก็ต้องให้อภัยเด็กไป อย่าไปถือสาอะไรมากมายเลยนะครับ พระพุทธเจ้าเคยสอนไว้ว่าความโกรธมีรากเป็นพิษนะครับ ความโกรธ ความแค้น ความชิงชังนู่นนี่นั่น มีรากเป็นพิษ ซึ่งเป็นทุกข์ทั้งนั้นนะครับ ถ้าคุณเห็นทุกข์คุณจะเห็นธรรม ถ้าคุณเห็นธรรมคุณจะเห็นพระพุทธเจ้า นะครับ โอเค ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกคนโชคดีและมีความสุขนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิป กดกระดิ่ง ให้กับอาจารย์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับ ซาลามิดา Happy New Year <laughs>